สวัสดีครับ ผมเกรียง OneLap นะครับ ก็วันนี้อยากให้มาเตรียมความพร้อมกับโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุข โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับ แล้วก็สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ร่วมกันจัดโครงการปั่นอยู่บ้านต้านโควิดครั้งที่ 2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ให้โอกาสนะครับ OneLap เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งทางเลือกให้กับนักปั่นชาวไทยทุกท่าน ก็วันนี้จะขอมาอนุญาตแนะนำวิธีการสมัคร แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นนะครับ พยายามจะทำให้คลิปนี้สั้นที่สุด วันนี้วันที่ 6 มกรานะครับ จริงๆผมตั้งใจจะทำอีกสัก 3-4 วัน แล้วค่อยทำคลิปนี้ แต่ว่ากลัวว่าจะไม่ทันการนะครับ เพราะว่าณวันนี้ onelap International Version นะครับ อัปเดตมาถึง 1.2.0 แล้วอีกประมาณในวันที่ 10 มกรานะครับ คาดว่าภาษาไทยน่าจะออกมาให้กับนักปั่นชาวไทยทุกท่านได้ใช้กันนะครับ แต่ว่าเกรงว่าจะไม่ทันการนะครับ ก็เลยว่าจะมาแนะนำวิธีการให้ฟังก่อน อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ OneLap สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ก็คือ Windows นะครับ เข้าไปโหลดได้ที่ www.onelap.com ที่ขึ้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ iOS นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store Android สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ โดย search คำว่า OneLap นะครับ ณ วันนี้นะครับมีประมาณ 4-5 ประเทศแล้วนะครับ ที่ร่วมเข้ามาจัดกิจกรรม เข้ามาร่วมกับ OneLap นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีบราซิลนะครับ มี China มีญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ มีไทยแลนด์ มีอินโดนีเซียนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขออนุญาตแนะนำวิธีขั้นตอนการสมัครเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยโอเคครับ เราจะต้องใช้เมื่อดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับ เราต้องใช้อีเมลในการรับสมัคร ใครที่ขึ้นหน้านี้นะครับ ก็คลิกคำว่า sign in นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของท่านลงไปนะครับ ผมใช้คำว่า onelap 2021 นะครับ @gmail.com นะครับ โอเค trick เลยนะครับ ตั้ง password ไว้ก่อนนะครับ password เนี่ยเอาให้ชัวร์ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มีตัวเลขนะครับ 6 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเห็นคำว่าเหมือนกับว่ามันเป็นข้อตกลงข้อยอมรับนะครับ ก็ติ๊ก agree ไว้ก่อน เพราะอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวว่ามันจะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนว่าอีเมลนี้มันเป็นอีเมลของคุณจริงๆนะครับ แล้วมันมีเวลาทำแค่1นาที ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จภายใน1นาที ไม่งั้นโค้ดนี้ก็จะหมดอายุลงนะครับอ่ะผมใส่อีเมลเรียบร้อย ตั้ง password รอไว้เรียบร้อย แล้วก็ติ๊กยอมรับไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็กด send ครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะบอกว่า please check your email to get the code นะครับ เราก็ไปที่อีเมลของเรานะครับ อีเมลของบางท่านอาจจะไปอยู่ที่junk mail นะครับ ก็ลองดูมันจะส่งมาโดยขึ้นต้นด้วย OneLap นะครับ เป็นอีเมล verify code นะครับ โค้ดของผมตอนนี้ที่ได้รับคือ 147682 นะครับ เราก็กลับมาใส่นะครับ 147682 นะครับ จะเห็นเวลาด้านหลังนะครับ ถ้าเวลานี้หมดลงก็แปลว่าเราต้องการโค้ดใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด sign in ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นผมขอให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับ เห็นหลาย ๆ ท่านผิดพลาดกันเยอะนะครับ ตรงนี้แล้วมันจะไม่สามารถกลับมาแก้ได้นะครับ เพื่อป้องกันการเปลี่ยน Account นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนตัวนี้ตั้งดีๆนะครับ nickname nickname คือผมเรียกว่า AKA นะครับ AKA ก็คือจะวิ่งอยู่บนหัวเรานะครับ ผมก็ตั้งเป็น OneLap นะครับ 2021 นะครับ first name นะครับ อันนี้ขออนุญาตใส่อะไรไปก่อนนะครับ เพื่อว่าให้มันเกิดความรวดเร็วนะครับ โอเคครับ country เราก็เลือก Thailand นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ gender เนี่ยนะครับที่เห็นว่าผิดพลาดกันบ่อยนะครับ แล้วมันจะไม่สามารถกลับมาแก้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครผิดพลาดไปแล้วนะครับ ก็ใช้อีเมลใหม่ 1 อีเมลสามารถสมัครได้แค่ 1 user นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ผิดไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สมัครใหม่ด้วยอีเมลใหม่นะครับ แล้ว inbox เข้ามานะครับ ผมจะให้โค้ดใหม่ด้วยนะครับ ให้เลือกเป็น male นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ เป็น female ก็เลือกเป็นผู้หญิงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็กด next นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจะให้ใส่ personal information ก็คือข้อมูลส่วนตัวของเรา ผมแนะนำว่าให้ใส่ให้ตรงนะครับ เพราะว่าระบบจะทำการคำนวณตัวเลขหลาย ๆ ตัวเลขคร่าวๆขึ้นมาให้ เช่น FTP นะครับ เช่น Max Heart Rate นะครับผมก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับโอเคเนี่ยนะครับ Max Heart Rate มันจะมี MHR นะครับ กับ LTHR นะครับ ก็เลือกเอาว่าคุณถนัดแบบไหนก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ผมถนัด Max HR นะครับ Max HR จักรยานผมอยู่แค่ประมาณ 185 ครับ ตัวผมบังไหมเดี๋ยวผมเลื่อนหน่อย ขออนุญาตเลื่อนตัวผมบังแป๊บย้ายมุมหน่อยนะครับ โอเคนะครับ Max HR นะครับ กด next ครับ ต่อไปก็ให้เลือกสีผิวครับ ใครปั่นบ่อยก็ตัวดำนะครับ <laughs> ตากแดด ใครไม่ค่อยปั่นก็ตัวซีดนะครับ ขาวซีดเลย งั้นผมเอากลางๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสีผิวมันยังสามารถกลับเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปครับเลือก first bike ครับ จักรยานคันแรกของคุณใน OneLap ครับ อยากได้สีอะไรนะครับ สีดำนะครับ ก็น้ำหนักสูงหน่อยนะครับ มีผลต่อในเกมไม่มากนะครับ lightweight นะครับ ก็ตัวสีขาวก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น chromoly นะครับ ผมชอบแนวนี้นะครับ เป็นจริงๆ เป็นคนที่หลงใหลเฟรม chromoly มากๆนะครับ ก็อ่ะงั้นเลือกตัวนี้ละกัน เอาความชอบส่วนตัวใส่เข้าลงไปในเกมนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขั้นตอนการสมัครของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ไปกันต่อนิดนึงแล้วกันนะครับ ไปเร็วๆว่ามันจะมีเหมือนกับว่ามาแนะนำนะครับผมไปเลยนะ ไปเหมือนกับว่าพาแนะนำให้รู้จัก OneLap นะครับ เราก็กดว่า ครั้งนี้มันเป็น my first time using OneLap นะครับ เราอยากให้เขามาช่วยเดาให้นะครับมาช่วยแนะนำให้นะครับ หลักๆนะครับ OneLap จะแบ่งออกเป็น 2 โหมดก็คือ 1 โหมดจักรยาน โหมด bike ก็คือ Smart Trainer กับจักรยานนะครับ ส่วนโหมด Spin Bike ก็คือสินค้าใหม่ที่ผมออกมานะครับ ก็คือเป็นจักรยานออกกำลังกายเป็น Smart Spin Bike ที่มันจะปรับความชันตามเกมมาพร้อมเกียร์ไฟฟ้าครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกคนในครอบครัวครับ เราก็ choose ที่เราใช้นะครับ ส่วนมากก็คือแน่นอนนะครับ Smart Trainer นะครับ ก็คือเลือกเข้าไป อันนี้แนะนำกันนิดนึงนะครับ เรื่องการ pairing นะครับ ท่านใดที่ใช้ Smart Trainer ก็กด pair Smart Trainer ได้เลย ก็คือคลิกที่ Smart Trainer ปุ๊บ มันก็จะขึ้น ตัว Smart Trainer ของเรา เราก็กด pair เข้าไปนะครับ ใครที่ใช้ขาวัดกับ Trainer ธรรมดาก็ pair เฉพาะขาวัดนะครับ ใครที่ใช้ Speed Sensor อย่างเดียวนะครับ กับ Trainer ธรรมดาก็ pair เฉพาะ Speed Sensor นะครับ นิดนึงนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ใช้ Smart Trainer แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้อง pair Speed Sensor อีกนะครับ ถ้าคุณ pair ทั้ง Smart Trainer และ Speed Sensor ตัว Aorta ของคุณจะไม่วิ่งนะครับ แล้วก็ Heart Rate นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็ Cadence Heart Rate เนี่ยคนถามบ่อยว่าเอาจากนาฬิกาวัดข้อมือได้ไหมนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าบางรุ่นส่วนมากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันคนละระบบกัน นะครับ แล้วก็มาที่ Cadence ก็คือรอบขานะครับ ตัวต่อมานะครับ เล่นผ่าน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ที่ไม่มีบลูทูธเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวส่งสัญญาณ ตัวรับส่งสัญญาณ เราจะเรียกว่าเป็น USB ANT Plus นะครับ ซึ่งถ้าสำหรับคนที่ไม่มีบลูทูธจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถึงจะรับส่งสัญญาณกับเซ็นเซอร์ของคุณที่มีได้ แต่ถ้าคอมของคุณมีบลูทูธหรือมือถือมีบลูทูธอยู่แล้วนะครับ และอุปกรณ์ของคุณเนี่ยทั้งเทรนเนอร์ก็ดีทั้งเซ็นเซอร์ก็ดีหรือหัวใจเองก็ดีมันส่งสัญญาณเป็นบลูทูธอยู่แล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็คือเขาก็จะแนะนำว่า ให้ลองกดผมลองกด Smart Trainer นะครับพอเนี่ยเรากด Smart Trainer เนี่ย Trainer เราก็จะขึ้นมาวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดที่ Trainer เราของเราก็ pair แต่ว่าตอนนี้มันผมไม่มีโชว์นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเขาแนะนำเสร็จแล้วเราได้แล้ว reward นะครับ มันก็จะพาเรามารับรางวัลนะครับ ว่าเนี่ยผมได้เสื้อสีขาวกด claim reward เลยนะครับก็ได้รับรางวัลเรียบร้อยนะครับ ในนี้ก็จะมี mission ให้คุณทำไปเรื่อยๆนะครับ อันที่ 1 อันที่2เนี่ยทำเสร็จได้แว่นนะครับ ก็เข้าไป เหมือนกับตัวแนะนำของ Free Life นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Workout นะครับ ก็จะได้ ต่อไปก็จะเป็น ก็มี mission เนี่ยครับ riding competition นะครับ ให้จอยเรื่องการแข่งขันก็จะได้เฟรมจักรยานนะครับ ค่อยๆทำไป มีแว่นตา มีหมวก มีค่อนข้างมี challenge ให้เยอะครับ เพื่อเอา item นั้นมาตกแต่งตัวอวตารของคุณนะครับเอาละโอเค แล้วก็อันนี้พูดต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมปั่นต้านโควิดซีซั่น2นะครับ ข้อดีของ OneLap นะครับ ผมสามารถสร้างห้องการแข่งขันส่วนตัวขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าผมจะตั้งชื่อ แล้วก็กำหนดวันเวลาและการปล่อยตัวรวมถึงระยะทางและความชันได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นการ join event เนี่ยเมื่อผม create ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นอยู่ที่ฝั่งขวามือแบบนี้นะครับ คอยดูให้ดีนะครับว่าเราจะใช้ชื่อกันว่าอะไร เพราะวันนี้ผมยังไม่ได้รับการ brief มาว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไร ผมก็จะตั้งตรงนี้รวมถึงเวลา ถ้าจะต้องการ join event ก็เพียงสมมตินะครับ ผมจะ join event นี้นะครับ ผมจะกดเข้าไปดู อีเวนต์นี้นะ map ประมาณนี้นะครับ มีสภาพสนามเส้นทางเป็นอย่างนี้นะครับ rolling rolling ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ระยะทางอยู่ที่ 13 กิโลนะครับ การไต่เขารวมอยู่ที่ 276.1 เมตรนะครับ ระยะเวลาของการแข่งขันนี้ให้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง เพราะนั้นแปลว่าถ้าคุณปั่นเกิน 2 ชั่วโมง ก็ระบบจะตัดออกครับ อีกอันนึงผมสามารถตั้งได้ว่าการแข่งขันเนี้ยเราจะให้ Smart Trainer หรือ Speed Sensor ร่วมได้นะครับ อย่างอันนี้คือเขาตั้งไว้ว่า only power device ก็แปลว่าคนที่ใช้ Smart Trainer หรือพวกขาวัดเท่านั้นที่จะเล่นได้นะครับ ส่วนคนที่ใช้ Speed Sensor ก็ลองเลือกดูนะครับ บางอันก็จะเล่นได้ บางอันก็จะเล่นไม่ได้นะครับ เราก็กด Join Event เข้าไปนะครับสมมุติว่าผมจะ Join Event เนี้ยพรุ่งนี้3โมงบ่าย3โมงนะครับ มันก็ห้องจะเปิดก่อนครึ่งชั่วโมง แปลว่า2โมงครึ่งห้องจะเปิดละ ให้ทุกคนเข้าไป warm up นะครับ warm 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 เสร็จปุ๊บ3โมงเป้งปล่อยตัวครับ ไม่มีการรอ ใครสายก็คุณก็ต้องถูกบวกเวลาไปนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาก่อนห้องจะเปิดก่อนครึ่งชั่วโมง อีเวนท์ที่เราจะใช้กันประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง subscription นะครับตามนี้เลยนะครับ 1 เดือน 4.99 1 ปี 54.99 นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 140 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมปั่นอยู่บ้านต้านโควิดซีซั่น2นะครับ ทาง onelap Thailand ยินดีให้ท่านมาร่วมสนุกนะครับ เรื่องลุ้นกับการทำกาชาปองนะครับ คือทาง OneLap เนี่ยได้เตรียมโค้ดเอาไว้นะครับ เป็นกาชาปองก็คือเหมือนกับว่ามันมีทั้ง 1 เดือนและ 3 เดือนให้นะครับ เพียงแค่ท่านนะครับ inbox ไปที่ Facebook นะครับ onelap Thailand แล้วก็บอกว่าร่วมกิจกรรมปั่นอยู่บ้านต้านโควิดครั้งที่ 2 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งโค้ดไปให้นะครับ ทีนี้มาอธิบายนิดนึงเรื่องวิธีการรับโค้ดนะครับ นี้โอเค วิธีการรับโค้ดนะครับ เราจะเข้าไปที่ www.onelap.com/exchange.html ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็ต้องล็อกอิน บัญชีของท่านก่อน ก็คือบัญชีเดียวกับที่คุณใช้นั่นแหละครับ เพื่อระบบจะได้รู้ว่าโอเค คุณล็อกอินเข้ามาแล้วนะ เสร็จปุ๊บ คุณก็เอาโค้ดใส่เข้าไปในช่องนะครับ เมื่อเอาโค้ดใส่เข้าไปในช่องเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะ activate ทันทีนะครับ เราก็จะกลับมาดูนะครับสำหรับคนที่เป็น user ใหม่นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ free trial เนี่ยก็คือให้ทดลองเล่นฟรี 100 กิโลหรือ 14 วันนะครับ ก็ไปหมดวันที่ 20 แต่ถ้าเมื่อได้รับโค้ดแล้ว ถ้าใครโชคดีกาชาปองได้ 3 เดือนนะครับ ตรงนี้ก็จะไปหมดอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ ส่วนวิธีการ subscription นะครับ ระบบ PC นะครับ สามารถกด subscription ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องใช้บัญชี PayPal ในการชำระนะครับ เป็นช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ในการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์นะครับ ส่วน Android ก็ จ่ายผ่าน Play Store นะครับ iOS ก็จ่ายผ่าน ทาง App Store ได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็เท่านี้ผมว่าน่าจะพร้อมแล้ว ส่วนลูกเล่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวยังไงลองดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำเอาไว้เป็นคลิปเจาะลึกทุกอย่างเลยว่าใช้งานยังไงบ้าง ยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปใน Facebook Group นะครับ ชื่อว่า One Lab Community นะครับ ข้างในจะมีเพื่อนๆสมาชิกน่ารักน่ารักนะครับ คอยช่วยเหลือกันนะครับ ผมดำเนินนโยบายใน Community One Lab นี้ก็คือ สังคมดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ช่วยกันสร้างนะครับอาจจะมีเพื่อนๆที่พี่ๆที่ใจดีหรือเป็นรุ่นที่เคยใช้กันมานานๆแล้ว อาจจะเข้ามาช่วยแนะนำท่านได้นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ One Lab Community นะครับ เป็น Facebook Group นะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ผมจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามเร่งภาษาไทยขึ้นมาให้ทันการนะครับ เพื่อให้มันง่ายได้มากขึ้นนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวพบกันในวันเสาร์นะครับผมสวัสดีครับ